เอาล่ะครับทุกคน เเรามาอยู่กับ แมปขโมย Brainrot อีกแล้ว อืมเฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โหเปิดคลิปมาก็ให้กูอึ้งเลย ไม่ให้กูเปิดคลิปก่อนเลยไง โหตัว อ่ะซื้อมา เอ่อให้เงินแปดพันแล้วก็ ผมไปได้นี่เนี่ย เนี่ยมันติด diamond ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า ให้เงินหมื่นสามนะ ผมไปได้มา แล้วก็มันจะมี นี่ตัวข้างบนนี่ ตัวข้างบน อันนี้เป็นช้างช้างมะพร้าวนะอันนี้ก็ได้มาเหมือนกัน นี่เก็บมาเลยเก็บมาเลยนี่ครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะเก็บตัวแรๆไว้ด้านบนนะ มี เอฟ ซี เขาบอกมาด้วยนะว่า เนี่ยไอตัวเนี้ยตัวที่ผมจะเอาไว้ rebirth เนี่ยมันคือตัวอะไรเขาบอกว่าเป็นจระเข้แตงโม จระเข้แตงโมแล้วผมก็มาหาดูใน ไอ้นั่นนี่ เดี๋ยวนะมันจะ ไม่รู้ว่าใช่ตัวนี้หรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยนี่บ้าทุกคน อันนี้บ้าเนี่ย อันนี้บ้าจระเข้แตงโมระดับเอ่อ legend ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะแต่ผมยังไม่มี โอ้โห เนี่ย เท่าที่ผมเนี่ย ผมไปนั่งเล่นมา ก็คร่าวๆก็ได้ที่ผมบอกและคือไอ้ตัวนี้ออกบ่อยมากไอ้ตัวเนี้ยตัวเขียวเนี่ย ออกบ่อยมาก จะบ่อยขนาดไหนอ่ะ แล้วก็ผมเอานี้มาผสมเนี่ยนะ นี่มันเป็นอ่ะ มัน อ่าผมเอาพวกตัวมิตรง mythic ก็ไปหาดูเขาอะว่ามันทำยังไงอะไรก็เลยเอามาผสม เหมือนมันจะได้ของในตู้ด้วยนะ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาจระเข้แตงโมกันเนี่ย ที่ เอฟ ซี บอก นะ เดี๋ยวดูซิว่าเราจะหาเจอหรือเปล่า เอ่อ ระดับตำนานใช่ไหมอีกสี่นาทีอ่ะ มา เดี๋ยวใกล้ถึงเวลาละ เราโหเราก็รอมานานอยู่นะ ไม่นานหรอก อีก ปึ๊บ โอ้โหโอ้ โอ้ ตัวอะไรนี่เนี่ย ตัวอะไรนี่ เอ้ย อืม อ่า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  เดี๋ยว ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาต่อ โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดอันนี้กัน ดูสิว่าเราจะได้อะไร ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย ฮะ เป็นอู้ติดทองด้วย เอ่อ ผมไม่รู้ชื่อนะ ชื่ออะไรแต่ว่าก็ได้อยู่ อุ้ยติดทองด้วยครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเก็บพวกตัวที่มันมีเอฟเฟกต์ไว้นะ
Rhino Toasterino.
ไป เอานี่ ไปครับ
Burbaloni Luli Loli.
ผมลองแบบนี้ดิทุกคนแป๊บนึงนะ ถ้าผมใช้แบบนี้มันจะได้ปะ ถ้าสมมติผมเอาเข้าใส่ เปิด อะไร ทำไมมันลบวะทุกคน แล้วก็เอาตัว นี้ เข้ามา เป็นตัวระดับ legend มา กลายเป็นเท่าไหร่ อันนี้จะดีไหม ถามจริง ผมไม่มีตัวแบบไอ้นี่เลยอ่ะเบลอสเลยอ่ะ มีแค่หนึ่งตัวเองแต่เก็บไว้ไง คือเราต้องมาช่วงอัปเดต เข้าใจละเราต้องมาช่วงอัปเดต อ่ะมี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 ตีตัวหนึ่งมาพอดีมา เอาไปสมเลย
Orangutini Ananassini.
เราต้องมาช่วงอัปเดตทุกคนแต่ผมก็ไม่รู้ว่าช่วงอัปเดตมันจะมาตอนไหนไง ใส่ไปเลยครับ โอเค อืม ไม่รู้ว่า มัน อ่ะช่างมันเถอะเราก็ผสมผสมไปนะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมา หาไอตัวนี้หรือไม่ก็ไปเล่นนอกรอบ หาให้มันเจอให้ได้อะ คือ บอกเปอร์เซ็นต์มันด้วยนะถ้าใครรู้ว่ามันออกยากหรือออกไม่ยาก ช่วยบอกกันมาด้วยนะเนี่ยไอตัวเนี้ย แต่หาไม่เจอจริงๆ ตั้งหามาตั้งนานแล้วนะ หาไม่เจอจริงๆโอเค เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมา ทำให้อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะยังไม่ได้เล่นปลูกสวนสักเท่าไหร่ ก็พักก่อนอืม เยอะละพักก่อนเราก็เปลี่ยนแบบมั่ง โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้า